ต้องขออภัย ต้องขออภัย อุ้ย นั่นไง อะไรเนี่ย เฮ้ย อีหยังวะ
นั่งลงนั่งลง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เฮ้อ เด็กมันมาถึงก็เบิ้ลสองโชว์เลยอ่ะ โอ้ย แย่แย่แย่ อืมแปดเลย ไปทำอีหยังอะนะ วันนี้เราจะมาโชว์โหยให้ดูนะ อันนี้ผมเองกากปล่อยมัน แน่ อ๋อ ทีมเดียวกัน เพื่อนกันเอง เฮ้ย จะไปรอเฮียอะไร ก็ขออภัยในการที่พูดไม่เพราะนะ อีหยังวะ
พวกโลกสวยอย่ามาดูคลิปผมเลย
อีพวกโลกสวยอย่ามาดูคลิปผมนะ บอกให้ อีหยังวะ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
แปด ตาฉันแล้ว ห้า
อีหยังวะ อีหยังวะ ใจใจคองจะเล่นเกาะกูเลยเหรอนี่ ยอมมาไล่ เอ้ย ยอมไม่ไล่ เอ้ย ยอมไม่ได้
เก้า
มึงจะติดเบิ้ลเหรอ
ห้า ตาฉันแล้ว
มารอบแรกก็โชว์เบิ้ลสองให้เขาไปดูก่อน อืม เยี่ยมนี่ เฮ้ย มันต้องกันไว้อยู่แล้ว อุ๊ย ใจคอกะจะเล่นเกาะกูเลยเหรอ บ้านะ สวัสดีนะโซเชียล
ที่ยืนถือเป็นคนบ้าเลย
เขาจะไปดูด ฮึบ อ้าว บินอีก พี่ฟ้า พี่ฟ้า เดี๋ยวผมบินไปเอาเกาะได้ที่บินไปตรงนั้นเนี่ยนะ
ที่ต้องการเลย
ฟ้าฟ้า ไปทำไมล่ะน่ะ เดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งไปยึดเขา อ้าวทำไมกูไม่ซื้ออ่ะ กูซื้อไปแล้วนะ อ๋อ โอเคเครื่องผมหลอนนิดๆต้องขออภัย ขโมยไฟเขา ต้องเข้าใจนะท่านผู้ชมอหย่างวะ ใครเล่น
เอาออกมาลูก
บาย จัดไปให้ครู เท่าไหร่ดีอ่ะ เจ็ดช่อง วืบ อืม ให้มันได้อย่างนี้ดิ ให้มันได้อย่างนี้สิ
เล่นสองป๊าป๊าโชว์หน่อย
อ่าเบิ้ลสองโชว์หน่อยครับ ชีเซีย โอ้ โอ้ เจ็ดไม่ตรงเกต เยี่ยม
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
เขาการเกาะไว้น่ะ ชนะยังไงอ่ะอหย่างวะ
อย่างพ่อมันจะวิ่งจ๋าเหรอ
Double สิบสอง
มันจัมโบ้มาเล่นมันจะจัมโบ้มาแย่ของเรานะ รู้หรือยัง ขอให้แม่งตกเกาะขอให้มันเร็วดิ
สิบ
นี่อ่ะอีหยังวะ ดูเบาๆดิ
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
ดี
ไปยึดเลย เก้าอู้เกิน
Double สิบ
สี่สองไหน
ตาฉันแล้ว
มือเหมือสองด้วย
Double สี่
อีหยังอ่ะ
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
อีหยังวะ วันนี้ผมจะเอา A บวกมาชนะนะ บอกให้
แปด
อีหยังวะ ขอบคุณ มาเป็นแคนแล้วก็ชนะได้ครับ ฮาดิจิตกรู บายบาย
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ถ้างั้นผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะ